โอ้ยสวยมากเลยนะคะน้องกวาง และทุกเมืองก็มีเหมือนกันนั่นก็คือ ม้าหมุนค่ะ จะมีม้าหมุนข้างๆต้นสนใหญ่ อุ้ยตลาดสวยมากเลยนะคะ โอ้ยคนเยอะมากๆนะคะ ที่ตลาด โอ้ นี่นะคะ ร้านนี้ อร่อยนะคะ มาเจออีกแล้ว นี่นะคะจะมีร้านขายไวน์ร้อนทุกๆที่เลยนะคะ ในตลาด ทุกๆร้านก็จะตกแต่งน่ารักน่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะ นี่แล้วเราก็มาเจอต้นคริสต์มาสของเมืองนี้นะคะ นี่ตึกราบ้านช่องฝั่งนี้เห็นไหมคะ จะเป็นเหมือนกันหมดเลย ฝั่งอัลซัสนะคะ ตึกเขาจะเป็นแบบนี้หมด ที่ตลาดคนเยอะมาก เห็นร้านขายชีสร้านนี้ไหมคะ นี่คือก้อนชีสนะ ก้อนใหญ่มาก ใหญ่เท่าเขียงเลย แล้วเขาก็ขายไส้กรอกค่ะ เขาตกแต่งได้น่ารักมากเลยค่ะ ว้าว สวย นี่เหมือนปราสาทเลยค่ะ ข้างบน เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างนะคะ นี่ข้างล่างเป็นไงคะ สวยไหม เป็นเรื่องปกตินะคะที่มาตลาดแล้วจะมีคนนั่งดื่มกันแบบนี้ ทุกๆตลาดนะคะจะมีเหมือนกันก็คือ ต้นคริสต์มาสใหญ่ๆ ข้างหลังนู้นนะคะ สวยไหมคะ มีร้านค้าร้านขายของเยอะๆแบบนี้เหมือนกันทุกที่ค่ะ เหมือนเมืองในนิยายเลยนะคะ และทุกเมืองก็มีเหมือนกันนั่นก็คือ ม้าหมุนค่ะ จะมีม้าหมุนอยู่ข้างๆต้นสนใหญ่ จะมีร้านขายบ้านแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นบ้าน ฝั่งอัลซัส เขาจะเป็นบ้านสวยๆแบบนี้ เหมือนจริงมากเลยนะคะ เห็นไหม สวยมาก มีปราสาทด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่บ้านนะ มีปราสาทด้วยเห็นไหม นี่ อันนี้เป็นบ้านที่เขาฮิตทำกันนะคะ เป็นเหมือนบ้านกล่องกระดาษ ร้านขายขนม โอ้ นี่ค่ะ เห็นไหม ข้างหลังนู้น โอ้ นี่นะคะแผนที่ อืม นี่ Place de Bellecour นะคะ ดูข้างบนนะ เจอร้านขนมอีกแล้ว เป็นของชอบของทัศน์เลยนะคะ ร้านนี้คนเยอะมาก ถือว่าเป็นเมนูท้องถิ่นเลยนะคะ คนเยอะมากจริงๆ Tarte de Flam จะเป็นเหมือนคล้ายๆพิซซ่านะคะ แต่เป็นแผ่นบางๆเนาะ ขนมพื้นเมืองท้องถิ่นนะคะ ร้อนๆเลย อืม อากาศหนาวๆเการัดแล้ว นี่นะคะ เม็ดเบ้อเร่อเลย ร้านขายแซลมอน เป็นร้านขายซุปแล้วก็ขายไวน์ร้อนนะคะ ซุปฟักทอง โห ดูข้างบนนะคะ อันนี้ก็ร้านขายชีสเหมือนกันนะคะ อืม ชีสก้อนใหญ่ๆเลย ไปแล้ว ม้าหมุนไปแล้วนะคะ สวยมาก เห็นไหมคะ อันนั้นคือเบลฟัวที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เนาะ ข้างหลัง นี่ค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็สวยอีกแล้ว เป็นยังไงคะมาเที่ยวตลาด นี่นะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมาย เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ วันนี้อากาศหนาวเห็นไหม นี่ เห็นต้นคริสต์มาสข้างหลังไหมเอ่ย นู่น ต้นคริสต์มาสนะคะ เริ่มค่ำเริ่มดึกคนก็ลดลงนะคะ ก่อนอันนี้คนจะเยอะมากๆ อู้ร้านนี้สวยจัง เดี๋ยวให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ข้างหลัง เห็นไหมโฟกัสไหม เดี๋ยวหันกล้องก่อน สวยดี คนที่เขานอนอยู่ ข้างทางเขาก็จะหาเงินกันแบบนี้นะคะ จะมีน้องหมา มาแล้ว ที่เราต้องการ อร่อยมากเลย อืม อัลมอนด์นะคะ แต่ว่าถ้าชอบแบบนู้นมากกว่า ชอบจังเลยร้านขายของตกแต่งแบบเนี้ย สวยไหม สวยมากๆเลย ชอบถ่ายทุกร้านที่เขาแต่งข้างบนหลังคาแบบเนี้ย อืม ลายนี้ก็สวยนะคะบ้าน ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ตำรวจก็ จะเดิน เขาจะเดินรอบเมืองนะคะ ร้านนี้ก็สวยดีนะคะ
คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ